แต่พิกัดที่โอเคไหม
โอเคครับ
พิกัดที่โอเคไหม
อืม เอาเลย อืม นี่
อืมมา นาคราช สวัสดีน้องชาย
สวัสดีครับ
เป็นไงเสียดายไหม
เจอแล้วเลย
เรามองเรามองครบยกน่าชนะไหมน้องชาย
ครับเพราะเราเป็นตัวเดินครับ
อืม ยกสี่ยกห้าเดินทำตลอดเลย เกือบทุกยกเลย แต่พอกรรมการตัดสินมาความรู้สึกเราเป็นไงบ้างครับตอนนี้
ก็ เอาใหม่ครับไม่เป็นไรครับ
อืมอาชีพทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
จบแสงครับ
เกือบแสนเลยเคยได้เยอะขนาดนี้ไหม
นี่คือ
ไม่เคยเหมือนกัน คู่ชกเรามาเป็นไงบ้างครับ
น้องก็ดีครับแข็งแรงครับ
อืม เป็นเพราะเรา ร่างกายยังไม่เข้าที่หรือเปล่าทำให้เรา
เรา
ไม่ผ่าน
เร่งช้าครับไปเร่ง ถ้าเดินตั้งแต่ยกสามครับ
อืม ในใจถ้าเดินตั้งแต่ยกสามก็ชนะได้แน่นอน
น่ามีลุ้นกว่านี้
อืม น้ำหนักเป็นไงครับตอนนี้
สบายแล้วครับ
สบายเลยนะ พูด เอฟ ซี บอกว่ายกสี่ยกห้าเราเดินทำทั้งยกเลยไม่ชนะเป็นไง เอฟ ซี ยังให้กำลังใจเรา
ก็ ขอบคุณแล้วก็ขอโทษด้วยครับที่ทำให้ผิดหวังครับ
โอเคครับ
อืม